มาดูกันต่อครับกับความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในอินโดนีเซียและเมืองไทยของเรา กับการเตรียมแผนแนะนำ MT-03 อย่างเป็นทางการในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับ ขณะนี้นะครับ Yamaha อินโดนีเซียได้มีการปล่อยโฆษณาตัวใหม่ของ MT-25 เน้นเห็นถึงกล้ามเนื้อและพลังอันแข็งแกร่ง นี่คือ Sport Naked หรือสปอร์ตเปลือยนะครับที่ต้องการโชว์พลังของเครื่องยนต์ที่เหนือกว่า รวมถึงความร้อนแรงและเร้าใจนะครับจากรูปแบบดีไซน์ที่แตกต่างไปจากเดิมๆที่ผ่านมา นี่คือ Yamaha MT-25 นะครับรถสปอร์ต Naked ขนาด 250 cc บล็อกเดียวกับ YZF R25 ของอินโดนีเซียครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การเปิดตัวของ MT-03 ในเมืองไทยนั้น จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับอย่างแน่นอน 100%เพราะว่า Yamaha กำลังมีการนะครับเตรียมแผนการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งขณะนี้นะครับคาดว่าจะมีการเปิดตัวพร้อมกันทีเดียวหลายรุ่นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ใครที่กำลังลุ้นอยู่ในขณะนี้นะครับบอกได้เลยว่าเดือนสิงหาคมนี้ประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับอีกไม่นานเกินรอครับเราคงได้เห็นกันอย่างแน่นอนระหว่าง MT-03 ของเมืองไทยกับ MT-25 ของอินโดนีเซียนั้นแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ขณะนี้ผมกำลังเกาะติดความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดนะครับจากกระแสข่าววงในได้ออกมาชัดเจนแล้วว่า Yamaha จะมีการแนะนำมอเตอร์ไซค์นอกจาก MT-03 แล้ว จะมีโมเดลอื่นๆ เกิดขึ้นอีกอย่างน้อย 2-3 โมเดลครับ รุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอยมายาวนานตั้งแต่มอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมาก็คือ NMAX 155cc จะมีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของการเปิดตัวพร้อมกันกับ MT-03 ในเมืองไทย และนอกจากนี้นะครับก็มีกระแสข่าวว่าจะมีการแนะนำรถรุ่นใหม่อีกอย่างน้อย 1-2 รุ่นนะครับรวมแล้วไม่ต่ำกว่า 3 รุ่นนะครับในงานแถลงข่าวครั้งนี้ของ Yamaha จะเป็นรุ่นไหนรุ่นอะไรนั้นต้องติดตามข่าวคราวกันต่อไปครับ เพราะว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับยังไม่ได้มีการประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่า ปีนี้จะมีการแนะนำรถใหม่ถึง 9 รุ่นด้วยกัน ดังนั้นนะครับ MT-03 NMAX 155cc จะเป็นอีก 2 โมเดลใหม่นะครับรวมถึงรถ automatic รุ่นใหม่อีก 1-2 รุ่น ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวเป็นทางการ พร้อมกันกับ 2 รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นไหนรุ่นอะไรขณะนี้ยังไม่สามารถฟันธงได้ แต่คาดว่านะครับความเป็นไปได้นั้นจะอยู่ที่ Mio 125 โฉมใหม่นะครับซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน เรื่องราวของ Yamaha จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามข่าวในสัปดาห์หน้า และในเบรกนี้เวลาหมดลงแล้ว ติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ